สวัสดีค่ะย่าตาจากช่อง Boonta thasa thasa นะคะเผอิญวันนี้มาดูต้นเศรษฐีก้านทองที่ปลูกลงดินนะคะอ่าตัวนี้นี่ปลูกลงดินไว้นะ พอหน้าฝนมาเขาก็เจริญเติบโตแล้วก็ติด ลูกร่วงไปในดินเยอะเลยนะคะ ส่วนต้นนี้เอาลงกระถางนะคะนี่ก็หลายเดือนแล้วนะเพิ่งมาดูวันนี้เองนะก็เลยมาเจอเมล็ดของเขาที่ร่วงลงดินกันนะคะเราไปดูว่าเขาเกิดต้นใหม่ขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะคะ บริเวณนี้นี่น้ำเขาพัดมานะคะนี่ พัดพามาเกิดเป็นกระจุกเลยนะคะนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
บริเวณไหนที่ต้นห่างนะเขาก็ลำต้นโตหน่อยนะ ก็รู้สึกว่ามีความสมบูรณ์กว่ากันนะแต่ถ้ามีเบียดเบียดกันอย่างสองต้นนี้ก็ไม่โตสักเท่าไหร่นะคะถ้าอยู่เดียวๆนี่เขาก็จะเจริญเติบโตไวมากนะอันนี้ย่าก็จะเอาไปปลูกลงกระถางนะคะ เราไปถอนเลยนะคะก่อนที่เราจะถอนเราก็นำน้ำมารดก่อนนะคะถึงจะถอนง่ายแต่ตัวนี้นี่เขายังชุ่มอยู่ย่ารดไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะก็เลยไม่รดอีกนะอันนี้ก็จะถอนเอาเฉพาะต้นโตๆนะส่วนต้นเล็กก็จะเอาไว้ให้เขาโตขึ้นก่อนถึงจะมาถอนเอาไปปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ย่าคิดว่าจะปลูกเป็นแปลงเลยนะคะเพราะว่ากระถางหรือว่าถุงหมดนี่ก็คงต้องใส่เป็นแปลงเลยนะพอเขาโตแล้วค่อยมาแบ่งลงกระถางทีหลังนะอ่าอันนี้เราถอนได้แล้วนะคะ อ่าอันนี้คือต้นกล้าของเศรษฐีก้านทองนะคะที่ย่าถอนออกมาแล้วนะ เพื่อที่จะเอาไปปลูกลงกระถางแล้วก็ลงถุงดำนะ บางถุงก็อาจจะใส่สองต้นบางถุงก็อาจจะใส่ต้นเดียวนะคะ อ่า เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะเนี่ยกดลงไปนะพอใส่แล้วก็กดบริเวณโคนต้นให้แน่นนะคะเพื่อที่รากของเขาจะได้เจริญเติบโตดีนะบางถุงหญ้าก็ปลูกสองต้นบางถุงก็ปลูกต้นเดียวนะคะอันนี้นี่ พอเราปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่อันนี้เอามาให้ชมกันนะคะเนี่ยอย่างต้นนี้ก็โตนะคะก็ใส่ต้นเดียวนะนี่ ก็ได้หลายกระถุงเหมือนกันนะคะเมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงรดน้ำนะคะนำน้ำมารดทีหลังนะเราจะได้ไม่เลอะมากนะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะเศรษฐีก้านทองนี่ปลูกง่ายมากนะวันนี้ย่าก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ